ฮัลโหล กี่โมงแล้วไม่รู้รู้แต่ว่า ไม่ง่วงเลย หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง น้ำก็ยังไม่ได้อาบวันนี้เขามีเพื่อนชื่อนี่ เห็นหรือเปล่าเขาชื่อ คุณชายชานนท์นะคะ มีตุ๊กตาเป็นเพื่อน ไม่มีคนให้กอดกอดตุ๊กตาไปก่อนเนาะ อยากนอนเร็วๆบ้างอะสิวขึ้นแล้ว หน้าเริ่มพังแล้วเนะฮะ เหงาจุงเบย บอกตรงๆ <laughs> ไม่มีอะไรทำอะบ้าบอมากมากเลย อยากจะไปอาบน้ำแล้ว คิดถึงนะคะคุณชายชานนท์ ไปและอาบน้ำก่อน บายบาย